สกูตเตอร์อาหมวย
ไม่ใช่
ฮะ
โรบอคอป
อ๋อ อยากเรียกว่าโรบอคอปป่ะ
ทางนี้
เอาโรบอคอป
ตรงนี้ไป
เอาไกลๆเลยบ่ ลองมึงดูเอา
มาตั้งทาง
เออ ไปขี่มาแต่พุ่นเด้อ เอาซ้อมไปดู ซ้อมดู สไลด์ ยกขาโซ่บ่ ลองมึงดู ยกขา วัน โอ้ สู้กับพี่ภูมิได้เลย หันมาพี้บัดนี้ <laughs> โอ้ แข่ง เอาไปแข่งพี่ภูมิเนาะ เอาไปแข่งกับพี่ภูมิได้ พี่ภูมิก็สิโซ่โรบอคอปให้เบิ่งมาบัดนี้ สไลด์มาเลย เร็วๆ อ้าว เออ เร็วๆ เร็วๆ เลี้ยว ว้าย <laughs> เฮ้ย บ่เลี้ยวเว้ย เอามาพี้ หัน เออ หันมาพี้ โอเค พอ หันละ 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 พอแล้ว หันละ มา เอามาตรงๆนะ มาตรง เลี้ยวมา เลี้ยวมาพี้ เลี้ยวมาทางนี้ เออ มันเลี้ยวบ่ไปบ่จั่งใด อ้าว ยกขา วัน โอ้ กดไลค์ เออ เอาอีก เออ เอาอีก ลองเบิ่ง ลองดู ไป เอา ไป วีดยก โอ้